ค่ะหลังจากเราพักยีสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวลา เจ็ด นาทีนะคะ ก็เราก็จะเห็นว่าเขาเป็นฟองขึ้นมา แสดงว่ายีสต์ของเราไม่ตายนะคะ สามารถใช้งานได้ ต่อมาเราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ เนยค่ะ แป้งขนมปังนะคะ เวลาเพื่อนๆตวงแป้งเนี่ยอย่าลืมนะคะ ปาดส่วนที่เกินออกนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย เกลี่ยแป้งที่อยู่ขอบขอบอ่างผสมออกมาให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานวดต่อบนเคาน์เตอร์กัน นวดต่อบนเคาน์เตอร์ให้ให้เนียนนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที บางทีก็ สิบ นาทีค่ะ แล้วแต่ ถ้าแป้งติดมือก็โรยแป้งนวลได้นิดหน่อยนะคะ แต่อย่าโรยเยอะนะ ค่อยๆโรยทีละนิดนะคะ ถ้าไม่ติดก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ ต่อมาเราก็จะพักเขาในถาดนะคะ เป้โรยแป้งไว้แล้วนิดหน่อยข้างล่าง เราจะใช้ถาดนี้อบนะคะ เราก็จะพักแป้งบนถาดที่เราใช้อบเลย โอเคค่ะ ต่อมาเราก็จะพักแป้งในถาดที่เราจะใช้อบนะคะ แล้วเราก็จะปิดด้วยแรป แรปเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทาน้ำมันหรือว่าทาเนยนะคะ แป้งโดเขาจะได้ไม่ติดเวลาที่เราดึงเขาออก แล้วก็พักเขาไว้ค่ะ จนกว่าแป้งจะขึ้นเป็นสองเท่า ค่ะ ระหว่างรอนะคะ เราก็จะมาทำ เนยกระเทียมกันค่ะ เราก็จะมีเนยนะคะ เนยนิ่มๆเนาะ แล้วก็ เราจะใส่มายองเนสด้วยค่ะ กระเทียมนะคะ ที่บ้านชอบทานกระเทียมก็เลยใส่เยอะหน่อย ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ หอมเขียวนะคะ เนยกระเทียมของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เตรียมเอาไว้สำหรับปาดหน้าขนมปังของเรา ถ้าเพื่อนๆชอบหวานเนี่ย สามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ เล็กน้อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ชอบหวานเนี่ย ก็ไม่ต้องเติมเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ขนมปังนุ่มมากๆค่ะ หอมเนยกัดไปเนี่ยก็โดนชิ้นกระเทียมนะคะ ไม่เลี่ยนเลยค่ะ อร่อยมาก สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองนะ ทำง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อด้วย ไม่ถึงสองชั่วโมง สามชั่วโมงก็ได้กินแล้วค่ะ ยังไงถ้ามีเวลาก็ลองทำกันดูนะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ.